สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องวิถีแห่งดาบตอนที่ 2 ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย แกพูดอะไร ฉันน่ะ เป็นนักรบ แกน่ะก็แค่ขยะ ตายซะเถอะชึงสวัสนักรบเหรอ สำหรับสายตาฉันน่ะ แกก็แค่มดตัวหนึ่ง หยุด ห้ามมีการต่อสู้เกิดขึ้น ในนี้ฉันไม่อยากมีปัญหากับตระกูลของนาย เธอ ฮ่า แกก็แค่ได้ผู้หญิงมาช่วยเท่านั้นล่ะ โปรดใจเย็นลงก่อนเถอะ คนที่จะแต่งงานกับเธอ ได้ต้องมีสร้อยคอรูปดาบ นายมีมันไหมล่ะ ใช่ฉันมี โอเค ไม่ต้องพูดแล้ว ไปแต่งงานกัน ง่ายเหลือเกิน เริ่มงานแต่งงานได้ ปังปังปังตุงปัง เสียงระฆัง ตึก ฉันแค่ให้นายช่วยเท่านั้น นี่ก็แค่งานแต่ง หลอกๆ นายเข้าใจไหม เราจะแต่งงานกันเพียง3 ปีหลังจาก3 ปีเราจะหย่ากัน คิดว่าได้จัดสักดอกแล้วนะครับพระเอก โห เซ็งเลย ฉันเข้าใจแล้ว นายเข้าใจ ฉันนึกว่านายจะเสียใจ ผมไม่เป็นไรแล้วหลังจากนี้คุณจะทำอะไรผมอีกล่ะ ฉันไม่ต้องการทำอะไรทั้งนั้นฉันไปละ เดี๋ยวนายมาเจอฉันอีกครั้งหนึ่ง นายต้องเรียกฉันว่า มู่โหร ฉันมาที่นี่เพื่อหา เอ็กคาลิเบอร์เท่านั้น ทำไมฉันต้องกังวลเรื่องความสัมพันธ์กับเธอด้วยล่ะ โอ้ยเสียงนินจาผมเหมือนเสียงกรนเลยนะครับ ฉันเคยอยู่ที่นี่ ฉันต้องอยู่ที่นี่เพียง3 ปีเท่านั้น นี่ค่ะที่ล้างหน้า นี่ค่ะอาหาร ฉันไม่เข้าใจทำไมคุณหนูต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่ผู้ที่ฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วย ใช่ ทั้งที่ ท่านผู้อาวุโสสองไม่เห็นด้วย ไอ้ขยะ ฉันซูมู่ ออกไปจากตระกูลฉันซะไอ้ขยะ ซูมู่บุตรชายคนที่สองของตระกูลมู่ ที่พูดเนี่ยหมายถึงฉันเหรอ ก่อนจะพูดอะไรหัดดู ตัวเองซะบ้าง อย่า วืดนะครับวืดวืด นี่คือทั้งหมดที่นายทำได้เหรอ ชะ ฉันแค่ป้องกันอย่างเดียวนะ นายคิดว่าฉันจะแพ้งั้นเหรอ เพราะพวกเขาจะวางยาพิษนาย สนใจคุยกับมันหน่อยไหม นายจะทำอะไร เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ระดับไหนกัน ถ้านายคิดสักหน่อยคงไม่เป็นแบบนี้ เอามันออกไป พระเอกได้เขวี้ยงตะขาบเข้าปากมันเลยนะครับ อ่ะไม่ ช่วยฉันด้วย ไม่มีความเกรงใจเลยหรือไง ทำไมกล้าวางยาพิษคนในตระกูลสู้ น่ารักจังนะครับน้องสาว ก็จบตอนที่2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ และก็ฝากเครดิตผู้แปลไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย